FPL Carletto ยินดีต้อนรับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 2 ของรายการเล่าเรื่องนักเตะซลาตัน Ibrahimovic ใน EP ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าซลาตันนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกลดบทบาทของตัวเองลงไป และเขาก็ได้พูดคุยกับ pep guardiola แต่หลังจากการพูดคุยครั้งนั้น ปรากฏว่าสถานการณ์นั้นดูเหมือนจะแย่ลงไปอีก เรามาลุ้นกันครับว่าใน EP นี้ซลาตันนั้นจะต้องพบเจอกับสถานการณ์และเหตุการณ์แบบไหนบ้าง สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP ที่ 1 นั้น สามารถย้อนไปดูได้นะครับ ตรง suggestion เลย ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับฟัง EP ที่ 2 ของรายการเล่าเรื่องนักเตะซลาตัน Ibrahimovic ได้เลยครับ คำเตือน คลิปนี้ได้หยิบนำเนื้อหามาจากหนังสือ I am Zlatan Ibrahimovic โดย zlatan Ibrahimovic และเดวิด ลาเกอร์ครานซ์ เขาไม่แม้แต่กระทั่งจะพูดสวัสดีตอนเช้ากับผม ไม่มีสักคำ เขาหลีกเลี่ยงการสนทนากับผม เมื่อผมเข้าไปในห้อง เขาจะเดินออกมา เกิดอะไรกันขึ้น ผมคิด ผมทำอะไรบางอย่างผิดไปหรือเปล่า เรื่องเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัวของผม จนแทบจะนอนไม่หลับ ผมคิดเกี่ยวกับมันวนไปวนมา ไม่ใช่ว่าผมต้องการความรักจาก guardiola หรอกนะ เขาสามารถเกลียดผมได้เหมือนที่ผมกำลังกังวลอยู่ ตอนนี้ผมสูญเสียโฟกัส และผมคุยเรื่องนี้กับผู้เล่นคนอื่นๆ แต่ไม่มีใครรู้ประเด็นนี้มาก่อน ผมถามอองรีที่นั่งอยู่บนม้านั่งด้วยกัน อองรีเป็นดาวยิงที่เก่งที่สุดของฝรั่งเศส เขายอดเยี่ยมมาก เขาก็ยังประหลาดใจ และเขาก็เคยมีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับ guardiola เช่นกัน เขาไม่คุยกับฉัน ไม่แม้แต่มองตา นายคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมถามอองรี ก็ไม่รู้สิ อองรีตอบ พวกเราเริ่มทำเรื่องนี้ให้กลายเป็นเรื่องตลก อย่างเช่น เฮ้ซลาตัน วันนี้นายสบตากับ guardiola ไปหรือยัง ไม่เลย เห็นแต่การเหลือบมองเวลาเขาหันหลังเท่านั้นแหละ <laughs> หลังจากการสนทนาวันนั้นจบลง ก็ไม่มีการอธิบายอย่างอื่นเลย ผมพยายามเดินเข้าไปหาเขาหลายครั้ง เดินเข้าไปตรงๆ มองตาเขา แต่เขาก็พยายามหลบผม จริงๆ แล้วผมสามารถถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่ประชุมทีมก็ได้ แต่ผมให้เกียรติเขามากพอ มันเห็นได้ชัดเลยว่า นี่เป็นปัญหาของเขา ก็ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอก ถึงที่จริงจะไม่รู้ก็เถอะ ผมก็แค่คิดว่า หรือบางทีเขานั้นต้องการคนที่ประพฤติตัวดีเหมือนกับนักเรียน แต่ที่กูแย่กว่านั้นจริงๆก็คือ เขากำลังหนีปัญหา แค่สบตากันเขายังทำไม่ได้เลย และนั่นมันทำให้ทุกๆอย่างดูแย่ลง และสิ่งที่แย่ไปกว่านั้น วันที่เราต้องลงเตะที่ซานซิโร่กับอินเตอร์มิลาน ในตอนนั้นเกิดเถ้าภูเขาไฟจากไอซ์แลนด์พัดมา ทำให้การเดินทางของพวกเราใช้เวลากว่า 16 ชั่วโมงกว่าจะไปถึงมิลานด้วยความเหน็ดเหนื่อย ตอนนั้นผมหายเจ็บแล้ว นี่เป็นแมตช์ที่สำคัญที่สุดของพวกเรา แมตช์รอบรองในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และผมก็เตรียมรับมือกับเสียงโห่และคำด่าจากสนามแข่งเก่าของผมเอาไว้แล้ว ไม่มีปัญหา ตรงกันข้ามด้วยซ้ำ ผมชอบความท้าทายแบบนี้ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ผมกำลังคิดว่า guardiola กำลังกังวลกับการรับมือมูรินโญ่อยู่ โจเซ่ มูรินโญ่เป็นสตาร์ของที่นั่น เขาเคยชนะแชมเปี้ยนลีกมาแล้วกับปอร์โต และมิหนำซ้ำเขาก็เคยเป็นผู้จัดการทีมของผมที่อินเตอร์มิลาน เขาเป็นคนดี ครั้งแรกที่เขาพบกับเฮเลนา เขากระซิบกับเธอว่า เฮเลนา คุณมีภารกิจเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ดูแลซลาตัน ให้เขาหลับ ทำให้เขามีความสุข ผู้ชายคนนั้นพูดอะไรก็ตามที่เขาอยากพูด ผมชอบเขา เขาเป็นผู้นำของทีมเขา และเขาก็แคร์คนอื่นด้วยเช่นกัน เขาส่งข้อความมาหาผมทุกครั้งที่อินเตอร์ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เขาตรงกันข้ามสุดขั้วกับ guardiola เลยล่ะ ถ้าเปรียบมูรินโญ่เป็นเหมือนคนที่ทำให้ห้องสว่างขึ้น guardiola ก็จะเป็นคนที่มาปิดม่าน ผมคิดว่า guardiola กำลังพยายามขึ้นไปเทียบเคียงกับเขาอยู่นะ มันไม่ใช่มูรินโญ่ที่เรากำลังเผชิญ อินเตอร์ต่างหากล่ะ เขาพูดเหมือนกับว่าให้เราจินตนาการว่าเรากำลังจะไปลงเล่นบอลกับผู้จัดการทีม หลังจากนั้นเขาก็เริ่มเข้าหลักปรัชญาของเขา ผมแทบจะไม่ฟัง ทำไมน่ะเหรอ เพราะมันโง่เง่ามากๆ มันเป็นปรัชญาเกี่ยวกับเรื่องของเลือดและน้ำตาอะไรพวกนั้น ผมไม่เคยได้ยินผู้จัดการทีมฟุตบอลคนไหนคุยอะไรแบบนี้เลย ไร้สาระ และเขาก็เดินเข้ามาหาผมในช่วงระหว่างฝึกซ้อมที่ซานซิโร่ นายสามารถลงเล่นได้ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม แน่นอน ผมเตรียมพร้อมมาอย่างดีแล้ว แต่นายพร้อมลงแน่แล้วใช่ไหม แน่นอนผมหายแล้ว นายพร้อมแล้วจริงๆใช่ไหม guardiola เหมือนกับนกแก้วไม่มีผิด ผมจึงตอบกลับไป นี่ฟังนะ ถึงแม้เราจะเดินทางมาอย่างยากลำบาก แต่ผมก็ลงได้ อาการเจ็บของผมหายดีแล้ว ผมจะลงไปเล่นให้เกิน 100% เลย guardiola ยังคงดูกังวลอย่างไม่รู้สาเหตุ หลังจากนั้น ผมโทรไปหามิโนไลโอล่าทันที นักข่าวสวีเดนชอบพูดกันว่ามิโนนั้นเป็นคนที่ทำลายภาพลักษณ์ของซลาตัน มิโนอย่างนู้น มิโนอย่างนี้ ให้ผมพูดตามตรงเลยนะ มิโนเขาเป็นคนฉลาด ดังนั้นผมจึงถามเขา เจ้านั่นมันเป็นบ้าอะไร ไม่มีใครรู้สาเหตุ อย่างไรก็ตาม ผมได้ลงเล่นเป็น 11 ตัวจริง และพวกเราขึ้นนำ 1-0 แต่หลังจากนั้นทุกอย่างพลิกผันไปหมด ผมถูกถอดออกหลังจากนาทีที่ 60 และพวกเราแพ้ 3-1 โคตรแย่เลย ในตอนนั้นผมโกรธจัดเลยล่ะ ในอดีต ตอนที่ผมยังเล่นให้กับอาแจ็กซ์ ผมนึกถึงความพ่ายแพ้เป็นวัน เป็นสัปดาห์เลย แต่ตอนนี้ผมมีเฮเลนากับลูก พวกเขาช่วยให้ผมลืมและก้าวต่อไป และผมมองถึงการกลับมาลงเล่นที่คัมป์นู มันสำคัญที่จะกลับมา และบรรยากาศในทีมก็ทำให้ผมนึกถึงการลงเล่นในวันนั้นอยู่ทุกๆครั้ง ความกดดันมันเริ่มทับถมเข้ามา เหมือนกับบรรยากาศอึมครึมกำลังล่องลอยอยู่ และพวกเราต้องการชัยชนะอันยิ่งใหญ่เพื่อที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า แต่จากนั้นมันคือสิ่งที่ผมไม่อยากจะนึกถึงมันเท่าไหร่ แต่นึกถึงก็ดีเหมือนกัน เพราะมันทำให้ผมนั้นแข็งแกร่งขึ้น พวกเราชนะไป 1-0 ซึ่งมันไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และเราก็ตกรอบไปในที่สุด หลังจากนั้น guardiola มองมาที่ผม มันเหมือนกับว่าทุกอย่างเป็นความผิดของผม และผมคิดว่านั่นแหละเป็นฟางเส้นสุดท้ายของผมแล้ว หลังจากแมตช์นั้น ผมมีความรู้สึกเหมือนกับผมนั้นไม่เป็นที่ต้องการของสโมสรอีกต่อไป ผมรู้สึกไม่ดีเมื่อขับรถออดี้ของพวกเขา ผมรู้สึกแย่เมื่อนั่งในล็อกเกอร์รูมและ guardiola ก็จ้องมาที่ผม มันเหมือนกับว่าผมเป็นสิ่งกีดขวาง เหมือนกับผมเป็นเอเลี่ยนยังไงอย่างนั้น มันคือเรื่องเกี่ยวกับจิตใจ ซึ่งจิตใจของเขานั้นเป็นเหมือนกำแพงหนา ผมไม่รู้ถึงสัญญาณการมีชีวิตใดๆจากเขาเลย และทุกๆชั่วโมงที่อยู่กับสโมสรแห่งนี้ ผมได้แต่หวังว่าผมจะสามารถออกจากที่นี่ได้ ผมไม่เป็นส่วนหนึ่งของทีมอีกแล้ว และเมื่อพวกเราออกไปเยือนบิยาริล เขาให้ผมลงเล่นแค่5นาที แค่5นาที ผมเดือดอยู่ข้างใน ไม่ใช่เพราะว่าผมอยู่บนม้านั่งสำรองหรอกนะ ผมรับได้ถ้าผู้จัดการทีมเป็นลูกผู้ชายพอที่จะพูดมัน นายยังไม่ดีพอซลาตัน นายยังไปไม่ถึงระดับนั้น แต่ guardiola ไม่พูดอะไรสักคำ ไม่แม้แต่เสียงเบาๆ และตอนนี้ผมพอแล้ว ผมรู้สึกไปทั่วร่างกายของผมเลย และถ้าผมเป็น guardiola ในตอนนั้นล่ะก็ ผมคงจะกลัวตัวเองแน่ๆ ผมกำหมัดของผม และทำสิ่งแย่ๆหลายอย่างในสนาม และผมก็น่าจะไปเฮดบัตผู้เล่นบางคนเข้าด้วย เมื่อผมมีอารมณ์ที่เดือดพล่าน คุณไม่อยากจะอยู่ใกล้ผมแน่ๆ ถ้าจะให้ผมพูดถึงรายละเอียดในตอนนั้น ผมเข้าไปในล็อกเกอร์รูมหลังจบแมตช์ แต่ไม่ได้ทำตัวคลุ้มคลั่งหรอกนะ แต่ผมก็ไม่มีความสุขพอที่จะทำให้ตัวเองใจเย็นลงได้ และตอนนั้นศัตรูของผมก็ยืนอยู่ตรงนั้นกำลังยืนเกาหัวแกรกๆ และก็มีอีกไม่กี่คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นด้วย ตูเร่ยืนอยู่ตรงนั้น และใกล้ๆนั้นมีกล่องโลหะที่วางเสื้อของพวกเราหลังจบแมตช์อยู่ ผมจ้องไปที่กล่องนั้น จากนั้นก็เตะมัน ผมคิดว่ามันกระเด็นไป3 เมตรได้ แต่ผมยังไม่จบแค่นั้นหรอกนะ ผมตะโกน เอ็งมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย และแน่นอนที่เลวร้ายไปกว่านั้น ผมก็พูดต่อไปอีกว่า เอ็งมันก็เป็นแค่ขยะต่อหน้ามูรินโญ่ไปตายซะ ผมสูญเสียการควบคุมตัวเองไป คุณอาจจะคิดว่า guardiola พูดบางอย่างตอบกลับมาอย่างใจเย็น แต่เขามันเป็นไอ้ขี้ขลาด เขาแค่จัดกล่องโลหะนั้นให้เหมือนเดิม จากนั้นก็เดินจากไป และไม่ได้กล่าวถึงมันอีกเลยสักคำเดียว บนรถบัสทุกคนต่างพากันถามว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกัน ไม่มีอะไรหรอก ผมคิดกับตัวเอง ก็แค่การพูดความจริงไปไม่กี่คำเท่านั้นแหละ ผมไม่รู้สึกเหมือนได้คุยเรื่องนี้ ผมโกรธจัด สัปดาห์ต่อมาผู้จัดการทีมไม่ให้ผมเข้าพบ ไม่มีคำอธิบายว่าทำไม มันน่าขำจริงๆ พวกเราเพิ่งจะทะเลาะกันไปอย่างหนัก แต่วันต่อมาเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้มันมีแต่ความเงียบเหมือนกับเป็นเกมจิตวิทยา และผมคิด ผมอายุ 28 ปี ยิงไป 22 ประตูกับ 15 แอสซิสต์คนเดียว แต่ผมกลับถูกปฏิบัติอย่างไม่มีตัวตน นี่ผมต้องรับเรื่องนี้ให้ได้ ต้องพยายามปรับตัวให้ได้อย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่มีทาง เมื่อผมรู้ว่าผมจะอยู่บนม้านั่งในเกมที่เจอกับอัลเมเรีย ผมนึกถึงประโยคนั้นขึ้นมา ที่นี่คือบาซ่า พวกเราจะไม่มาฝึกซ้อมกันด้วยเฟอร์รารี่หรือพอร์ช ไร้สาระ เรื่องไร้สาระพวกนี้มันอะไรกัน ผมจะขับรถอะไรก็ตามที่ผมอยากขับ อย่างน้อยถ้ามันทำให้ไอ้บ้านั่นของขึ้นเลยนะ ฉะนั้นผมกระโดดเข้าไปในรถเอนโซ วางเท้าของผมลงไปและขับไปที่สนามซ้อม แน่นอนมันเหมือนกับโรงละครสัตว์เลยล่ะ หนังสือพิมพ์ต่างเขียนข่าวว่ารถของผมนั้นมีราคาพอๆกับค่าเหนื่อยของผู้เล่นอัลเมเรียทุกคนรวมกันซะอีก ซึ่งผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ผมตัดสินใจจะเริ่มเกมในมุมของผม คุณควรรู้ว่านี่เป็นเกม และผมก็รู้ว่าควรจะเล่นเกมยังไง ผมเคยเป็นนักสู้มาก่อน เชื่อผมเถอะ ผมไม่พลาดแน่ๆ ผมเริ่มคุยและวางแผนกับมิโน พวกเราวางแผนกันทั้งเรื่องที่ฉลาดและสกปรก และผมก็โทรไปหาเพื่อนๆของผมด้วย ผมต้องการเห็นเรื่องนี้จากมุมมองที่แตกต่างออกไป และพระเจ้า ผมได้รับคำแนะนำมากมาย แน่นอนผมได้คุยเรื่องนี้กับเฮเลนาด้วย เธอเหมือนมาจากอีกโลก เธอดูเท่และแข็งแกร่ง เธอแนะนำกับผมว่า ยังไงก็เถอะ คุณกลายเป็นคุณพ่อที่ดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าคุณมีทีมที่คุณไม่ชอบ คุณก็สร้างทีมของคุณเองสิ ที่นี่บ้านไง คำพูดนี้มันทำให้ผมมีความสุขเหลือเกิน ผมออกไปเตะฟุตบอลกับลูกๆของผม และแน่นอนนั่งเล่นวิดีโอเกม ซึ่งผมติดมันมาก เหมือนกับผมถูกดูดเข้าไปอีกโลกหนึ่งเลย ตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่อินเตอร์ ผมเล่นมันถึงตีสี่ตีห้า จากนั้นออกไปฝึกซ้อมโดยนอนแค่ 2-3 ชั่วโมงต่อวัน ผมจึงพยายามตั้งกรอบให้ตัวเองว่าห้ามเล่น Xbox หรือ PlayStation หลัง 4 ทุ่ม ผมไม่สามารถที่จะเสียเวลาไปกับมันได้เยอะ และผมพยายามที่จะใช้เวลาช่วงสัปดาห์นั้นตอนอยู่สเปนกับครอบครัว แค่ได้อยู่กับครอบครัว นั่นก็เป็นอะไรที่มีความสุขแล้ว ถึงแม้ว่าตอนดึกผมจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาบ้าง หรือแม้ในตอนซ้อม เมื่อผมเห็น guardiola ด้านมืดของผมจะตื่นขึ้นมาบ้าง ความเดือดดาลของผมเต้นเป็นจังหวะอยู่ในหัว และผมกำหมัด วางแผนถึงการแก้แค้น ไม่ ผมตระหนักได้ มันจะไม่มีจุดพลิกกลับ ถึงเวลายืนขึ้นและกลับมาเป็นคนเก่าอีกครั้งแล้ว เพราะว่าอย่าลืม คุณสามารถเอาความเป็นเด็กผู้ชายออกจากอันธพาล แต่คุณไม่สามารถที่จะเอาความเป็นอันธพาลออกจากเด็กผู้ชายได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ ถ้าหากชอบใจก็สามารถที่จะกดถูกใจใต้คลิปของเราได้นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่องเรา เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับเรา รับรองว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอน ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้า FPL Carletto สวัสดีครับ